ครอบครัวพิชิตหืด ตอน การหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้น สิ่งกระตุ้นคือ สิ่งที่กระตุ้นให้เกิดอาการหอบหืด ได้แก่ ไรฝุ่น สัตว์มีขน แมลงสาบ เกสรหญ้าและดอกไม้ เชื้อรา มลภาวะและควันบุหรี่ สิ่งกระตุ้นได้แก่ ตัวไรฝุ่น การหลีกเลี่ยง ใช้ผ้าคลุมไรฝุ่น ตุ๊กตา ผ้าห่ม ปลอกหมอน ผ้าปูที่นอน ให้ซักที่อุณหภูมิ 60 องศา สัปดาห์ละครั้ง แมลงสาบ การหลีกเลี่ยง ถังขยะมีฝาปิด มัดถุงให้แน่น ทิ้งขยะทุกวัน สัตว์มีขน เกสรหญ้าและดอกไม้ เชื้อรา มลภาวะและควันบุหรี่ เมื่อเราทราบว่าเราแพ้หรือว่าสิ่งใดเป็นสิ่งกระตุ้นให้เกิดอาการหอบหืด เราจึงควรหลีกเลี่ยง แต่ถ้าหากเราเลี่ยงไม่ได้ ก็ควรที่จะป้องกันตนเอง เช่น ใช้ผ้าปิดปาก จมูก หมั่นทำความสะอาดที่อยู่อาศัย เพื่อป้องกันไรฝุ่น แมลงสาบ เชื้อรา
Sus dos alas se están quietecitos y hasta el otro día.